ไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่มีเลย
ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วใช่ไหมฮะ อ่ะ เอาเอาของเคลื่องออกนอกห้อง เดี๋ยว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 
ครับ
เมื่อกี้ผมบอกว่าใครแรปได้ ขึ้นมาแรปนะครับเอาข้าวเอาของเคลื่องออกนอกห้อง แล้วทำไมไม่ออกมาล่ะฮะ
เออ สงสัยเขินนะ
เออสงสัยเขินเขินงั้นเราร้องแบบเขินๆนะ
อ่าโอเคลองดูลองดู
อ่ะไปไปไปเอาลองดู
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขินมากเขินมาก
โอ้เขินไป
อ่ะดีดี one two เอาข้าวเอาของเคลื่องออกนอกห้องแต่ไม่กล้าเพราะรูปเธอจะเป็นเบอรี่ที่อยู่ในห้องจึงเข้าใจความรู้สึกของน้ำกะทิที่กล่าวว่าช่วยมันน้ำตาเช็ดอ่อนๆต้องไหลมาแต่ไม่ถึงต้องหาต้องพูดต้องหาได้จริงพี่ใช้สัมผัสที่เธอถูกใจก่อนจะเลือกเธอว่าจริงตอนเธอจากไปเธอทำไมสิแต่ทำไมตอนอยู่คนเดียวต้องนั่งกินเหล้า เอ้าผมอยากให้จริงอย่างที่เธอเคยว่ามารู้ว่าที่การมีเคราแต่ปากมีหมา ไซบีเรียนมีปอปอดูเชาเชาแต่ดอกไม้ไม่รู้หรือเปล่าที่หมาก่อนว่าหมา ระวังเธอนั่งขาดเธอฉันกินไม่ลงเอาแต่นั่งมองแต่ชีคงเธอก็ยกทรงปัญหาก็วนไปสักหน่อยได้ใจผู้ชายดูอารมณ์ร้ายปากร้ายใจเอ้าแต่สุดท้ายฉันอะไรที่ทำไม่ได้ อยู่ไม่คิดให้เธอไปทุกชีวิต มาได้หรือเปล่ามาได้หรือเปล่าเธอไม่รู้ถึงความเงียบเหงาว่าขาดเธอวันนี้ ฉันคิดถึงเธอ